มีคนถามฉัน คุณเป็นอย่างไรกับเพื่อนที่โตมาด้วยกันตั้งแต่เด็ก สนิทสนม รู้จักเข้าใจกัน หรือเป็นเพื่อนเล่นกันโดยไม่คิดอะไร น่าเสียดาย เพราะเราคือคู่กัดจอมวุ่น ฉันชื่อซูเฉียน นักเรียนปีหนึ่งของมหาลัยหมิงซอ เขาชื่อหานเซิน เป็นเพื่อนที่โตมาด้วยกันกับฉัน ตอนแรกฉันคิดว่าเราจะสามารถรักษาความสัมพันธ์ขัดหูขัดตาแบบนี้ไว้ได้ตลอด เหตุการณ์ฟ้าผ่าครั้งนั้นทำให้ความทรงจำของหวงนี่สับสนผิดเพี้ยนไป พฤติกรรมที่เปลี่ยนไปกะทันหันทำให้ฉันที่เคยชินกับวิธีเข้าหาแบบเดิมทำอะไรไม่ถูกเลย พวกเราแต่งงานกันแล้ว อนาคตของพวกเราจะกลับไปอยู่ยังจุดเริ่มต้น หรือคืบหน้าขึ้นอีกขั้น สิบปีให้หลังแต่งงานกับคู่อริซะงั้น มามะ มาอ่านกันเถอะ ใจเต้นไปพร้อมกัน ร่างกายของฉันไม่ค่อยดีมาตั้งแต่เด็ก วิ่งเล่นกับเพื่อน สนุกสนาน คำเหล่านี้ล้วนแต่ไม่เคยเกี่ยวข้องกับฉัน หมอบอกว่าขอแค่สามารถอดทนและผ่านพ้นอายุแปดขวบไป ก็จะดีขึ้นแน่นอน น่าเสียดายที่ฉันไม่ใช่คนเข้มแข็งอะไรขนาดนั้น ทำเสร็จแล้ว ถ้าถึงตอนที่มนุษย์หิมะละลาย บางทีชีวิตของฉัน ก็อาจจะถึงจุดสิ้นสุด โอ๊ย ขอโทษ บอลฉันเอง ซูเฉียน เธอทำอะไรอยู่น่ะ กินข้าวเที่ยงเยอะไปหรือไง หานเซิน อะไรเหรอ นาย มานี่หน่อยสิ ช้าจัง บอลคงไม่ได้ตกลงไปในบ่อน้ำหรอกนะ หานเซิน เกิดอะไรขึ้น อะไรเนี่ย แผ่นดินไหวเหรอ เอ็งไปตายซะ ย่า ไอเด็กนิสัยเสียในรูปที่กำลังโดนฉันลงโทษอยู่ ชื่อหานเซิน พอมิตรภาพรุ่นพ่อเราก็ถูกจับผูกมัดไว้ด้วยกันตั้งแต่จำความได้ ต้องขอบคุณเจ้าหมอนี่ ที่ทำให้ชีวิตวัยเด็กของฉันเต็มไปด้วยความสุข หลังจากที่เขาดึงผมเปียฉันครั้งที่พัน ฉันก็ได้อธิษฐานขอพรในใจ หยุดตีกันได้แล้ว ขอให้ฉันโตไปมีแรงเยอะเหมือนควาย ฉันจะได้สั่งสอนเขาอีกรอบ และแล้วในที่สุด วันนั้นก็มาถึง หนังสือแจ้งภาวะวิกฤต คุณหมอ คุณบอกตามความจริงมาเถอะ เราทำทุกอย่างที่สามารถทำได้แล้ว ที่เหลือก็ต้องดูตัวคนไข้เอง ห้ามตาย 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 ห้ามตายก่อนเขาเด็ดขาด ขอพูดตรงๆนะ ฉันคิดว่าเธอไม่ได้ป่วยอะไรเลย เกิดมาไม่เคยพบเคยเจอใครที่มีคำขอให้มีชีวิตรุนแรงเด่นชัดขนาดนี้มาก่อน จริง ช่วงเวลาพักฟื้น อยู่นี่รอนะ เดี๋ยวจะไปทำเรื่องออกโรงพยาบาลแป๊บหนึ่ง บางทีสวรรค์อาจได้ยินคำอธิษฐานของฉัน ค่ะ หลังจากผ่าตัดร่างกายของฉันก็ค่อยๆดีขึ้นตามลำดับ สามเดือนผ่านไปก็สามารถออกโรงพยาบาลได้ ดูเหมือนว่าพวกชอบใช้ความรุนแรงอย่างเธอ ขนาดท่านเซียนบนสวรรค์ยังไม่อยากเก็บเธอไว้เลย หานเซิน อิ้ว ซูเชียน เธออยากตายหรือไง มาตีฉันสิละแหล่ละแหล่ ราวกับโชคชะตากำลังหยอกล้อ ผูกพันผู้ชายคนนี้ที่ฉันนึกชังแต่ก็เกลียด ไม่ลงมาครึ่งชีวิต ตั้งแต่อนุบาล ประถม มัธยมต้น มัธยมปลาย จนถึง ปีแรกที่เราสอบเข้ามหาวิทยาลัย นายเลิกตามฉันมาได้ไหม บ้านนายไม่ได้อยู่แถวนี้ซะหน่อย แต่ว่า ฉันเป็นสามีเธอนะ เธอจะให้ฉันไปไหนล่ะ เจ้าหมอนี่ สมองโดนฟ้าผ่าเปี้ยง อาคารเรียน หานเซิน นาย ไปตายซะ นายใช่ไหมที่แอบเปลี่ยนเสียงเรียกเข้าของฉัน เป็นหายนะของเธอก็คือฉัน ฮะ เธอมีหลักฐานหรือไง นายรู้ไหมว่าวันนี้เป็นคาบรวมน่ะ ทั้งสาขาได้ยินเสียงเรียกเข้านี้หมดแล้ว เธอไม่ลดเสียงเรียกเข้าเอง โทษใครได้ล่ะ อีกละ มีชีวิตชีวากันจังนะ ซูเฉียน อย่าเล่นกันจนสายล่ะ ตอนบ่ายยังมีตรวจห้องนะ พวกเธอเป็นนักศึกษานะ ไม่ใช่เด็กๆแล้ว วันๆเอาแต่ต่อยตีกันไม่อายบ้างหรือไง ขอโทษครับ ขอโทษค่ะ ถ้ามีครั้งหน้าอีกครูจะหักคะแนนความประพฤติ นี่ ซูเฉียน มีอะไร ไปร้านขายของชำไหม ไป ซวยที่สุด ฉันเป็นผู้ถูกกระทำแท้ๆ ทำไมอาจารย์ถึงด่าฉันเยอะกว่า ไม่มีเงิน โดนไถหมด อาการหลงผิดของเธอกำเริบอีกแล้วหรือไง เงินพอไหมเนี่ย เขาด่าฉันเยอะกว่านายไปตั้งเจ็ดคำ นั่งนับเลยเหรอ วันนี้ฉันต้องให้รางวัลตัวเองสักหน่อย เถ้าแก่ ขอโยเกิร์ตเย็นรสนมหนึ่งขวดค่ะ ไม่ได้ นายทำไรน่ะ ไม่ให้ ก็เพราะอ่อนแอของเธอนั่นนะนะ ดื่มอันนี้พอ เฮ้ย ของก็ได้กินแล้ว ฉันไปแล้วนะ เอ๋ นายจะไปไหน หอไม่ได้ไปทางนั้นนี่ ไม่เป็นไร ยังไงก็เลยเวลาไปละ ส่วนเธอยังไม่รีบกลับไปอีกเหรอ คนตรวจห้องคงตรวจเสร็จแล้วล่ะมั้ง อายุอย่างเธอจะหลับลงเหรอ หยวนเฉียนเฉียน หลินซือหวี คนไรนะ คนตรวจหอมาแล้วเหรอ ในที่สุดเธอก็นึกขึ้นได้แล้ว ขอโทษนะซูเฉียน ฉันห้ามพวกเขาไว้ไม่ได้ เครื่องซักผ้าที่เธอซ่อนไว้ในตู้โดนเห็นแล้ว พอเธอไม่อยู่เราเลยหาที่ซ่อนให้เธอไม่ได้ ใบลงโทษของเธอ ก็เอะใจอยู่ว่าทำไมจู่ๆเขาถึงใจดีเลี้ยงฉัน โอ๊ย ที่แท้ก็เพื่อยื้อเวลา อืมอืมไม่ต้องห่วงค่ะคุณป้า หนูจะดูแลเขาให้ดีค่ะ ถ้ามีอะไรคืบหน้า หนูจะโทรมาหาคุณป้านะคะ วางก่อนนะคะ คนไข้เตียงหมายเลขแปดฟื้นแล้วค่ะ หานเซิน <laughs> นายนี่มันจริงๆเลย โดนฟ้าผ่าเฉย เตือนนายแล้วว่าทำเรื่องช่วยๆมันน้อยๆหน่อย ฟ้าลงโทษเลยไหมล่ะ <laughs> หัวเราะสะใจไปหน่อยมั้ง <laughs> โทษทีโทษที แล้วคุณหมอว่าไงบ้าง เป็นปาฏิหาริย์ที่ไม่มีแผลภายนอก มีแค่ตอนล้มที่หัวกระแทกพื้นน่ะ อาจจะมีมึนๆบ้าง แต่โดยรวมไม่เป็นไรมากหรอก โอ้ ดวงแข็งจังเลยนะ เธอกำลังตัวสั่น จริงด้วย เฮ้ย เดี๋ยวไปถามหมอดีกว่าว่าเป็นอะไร เป็นไรมากปะ จ้องฉันอยู่ได้ ซูเฉียน หืม เหมือนเธอจะเด็กลงนะ อ๋อ งั้นตอนนี้ฉันดูเหมือนคนอายุเท่าไหร่ ยี่สิบมั้ง ไปตายซะไอ้นี่ นายยังมีแรงมากวนทีน แสดงว่าไม่เป็นอะไรมาก เดี๋ยวฉันจะไปทำเรื่องขอออกโรงพยาบาล พรุ่งนี้ยังต้องไปเรียนนะ เรียน ใช่ไง หรือนายคิดจะหนีเรียน คือว่า มีเรื่องหนึ่งที่ฉันอยากจะยืนยัน หมอ เร็ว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 รีบตรวจให้เจ้าหมอนี่อีกรอบทีค่ะ สมองเขาพังแล้วแน่ๆเลย ญาติคนไข้ใจเย็นก่อนครับ บอกผมมาทีว่าเกิดอะไรขึ้น สรุปแล้วก็คือ เนื่องจากถูกฟ้าผ่าความทรงจำของคนไข้เลยเกิดอาการรวน บางครั้งอ้างว่าตนเองคือผู้ที่ถูกเลือกให้เป็นนักรบแห่งแสง แต่บางครั้งก็อ้างว่าตัวเองเป็นผู้ย้อนเวลาจากอนาคตในอีกสิบปีข้างหน้า เฮ้ย ใช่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  ส่วนเรื่องที่ยุ่งยากที่สุดก็คือ พวกเราแต่งงานกันแล้ว ที่อ้างว่าแต่งงานกับคู่อริทั้งที่ยังไม่ได้จดทะเบียนสมรส